นักวิจัยไทยคิดค้นสเปรย์ลดอุณหภูมิต้นทุนต่ำ ครั้งแรกของโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการคลายความร้อนต้นทุนต่ำนะครับ ซึ่งผลงานนี้นะครับมาจากนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดล ที่ได้คิดค้นสเปรย์ฟิล์มลดอุณหภูมิ โดยเป็นการใช้หลักการแผ่ความร้อนหรือว่าการแผ่รังสี ซึ่งจะดึงความร้อนออกจากภายในอาคารนะครับสู่ภายนอกอาคารโดยไม่ใช้พลังงานและใช้ต้นทุนในการผลิตที่ต่ำ ซึ่งรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พงศกร กาญจนบุตร อาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาวัสดุศาสตร์และนวัตกรรมวัสดุ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นายปฐวี สักกตะ นักศึกษาระดับปริญญาเอก และทีมงานผู้คิดค้น สเปรย์ฟิล์มลดอุณหภูมิ ก็ได้ออกมาเผยว่าการระบายความร้อนด้วยการแผ่รังสีทำได้โดยการแผ่รังสีความร้อนในช่วง แปดถึงสิบสาม ไมโครเมตร เนื่องจากช่วงรังสีนี้นะครับ เป็นช่วงที่ชั้นบรรยากาศเปิด โดยสามารถทำได้ สาม วิธีนั่นก็คือ การเลือกวัสดุที่มีพันธะเคมีที่เหมาะสม โดยจะสามารถแผ่รังสีความร้อนในช่วง แปดถึงสิบสาม ไมโครเมตร ได้ดีในธรรมชาติ การใช้สารเจือปนที่ผสมเข้าไปในวัสดุที่ไม่มีพันธะเคมีที่เหมาะสม เพื่อส่งเสริมการแผ่รังสีความร้อนในช่วง แปดถึงสิบสาม ไมโครเมตร ทำให้เกิดรูปทรงและรูปร่าง วิธีนี้นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของดัชนีการสะท้อนแสงที่แตกต่างแบบไม่เป็นเนื้อเดียว รูปทรงเหล่านั้นต้องมีขนาดในช่วง แปดถึงสิบสาม ไมโครเมตร การเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับทำให้เกิดการแผ่รังสีความร้อนอินฟราเรด ซึ่งทำให้เกิดรูปทรงและรูปร่าง มักจะมีการใช้กระบวนการที่ซับซ้อนและมีราคาแพง ทำให้มีการพัฒนาสเปรย์ฟิล์มลดอุณหภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลก ที่กระบวนการสเปรย์ถูกนำมาสร้างในรูปทรงและรูปร่าง สามารถเพิ่มและระบายความร้อนด้วยการแผ่รังสีอินฟราเรดในช่วง แปดถึงสิบสาม ไมโครเมตรได้ รวมถึงยังใช้ได้กับลักษณะพื้นผิวที่หลากหลายแตกต่างจากสินค้าทั่วไปในปัจจุบัน การวิจัยนี้นะครับมีการทดลองเคลือบลงในวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกระจกแผ่นโลหะสำหรับหลังคา ปูน กระเบื้องหลังคา และหลังการทดลองนะครับ พบว่าสามารถคลายร้อนได้ถึง ศูนย์จุดสองห้า ถึง สองจุดสอง องศาเซลเซียส และมีการคำนวณต้นทุนแล้วนะครับว่าอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร ซึ่งถ้าหากมีการผลิตในระดับ mass production นะครับ ก็จะสามารถลดต้นทุนลงไปได้อีก และเมื่อเทียบกับสินค้าลดอุณหภูมิด้วยการแผ่รังสีตามท้องตลาดแล้ว ปัจจุบันนะครับสินค้าพวกนี้ต้นทุนอยู่ในช่วง สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรเลยทีเดียว สำหรับการวิจัยครั้งนี้นะครับก็ได้มีการถูกยื่นและจดสิทธิบัตรผ่านมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neotech Thailand อย่าลืมวันนี้